สวัสดีครับพี่น้อง ติดตามเงินไร่ละพันเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งข้าวนาสาโทกัน ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน 2-3 มื้อล่ะ น้ำนี่ โอ้ย จักสิระบายไปทางไหนเนาะครับเนาะ ดีที่ว่าคันแทยังอยู่ครบ <laughs> บ่มีบิ่ว บ่มีขาดเลย คันแทยังอยู่ครบอยู่ เบิดซุหม่อง แต่ว่าเมื่อคืนก็ตกเบิดคืน เมื่อวานก็ตกเบิดคืน แต่ว่าเมื่อวานนี่ตกฮอดกลางเว็น เช้านี้ก็ครึมๆ เด้ ครึมๆ พ่อใหญ่กานต์แนะนำการใส่ข้าว ใส่ปุ๋ย ใส่สูตรนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งติล่ะ เขียวนานเขียวทน ดำปืดเลยนี่ เบิ่งติล่ะ โอ้ เขียวนานเขียวทน ใส่ได้เป็นเดือนแล้วก็ยังเขียวต้นเสมอ โอ้ เข้าท่า ใส่ให้มันเพียงพอ ตอนแรกข้าวนาหม่องนี่ของพ่อใหญ่กานต์นี่ มันเหลืองเจียเตียเด้ หิ่งๆ ว่าแน่ ห่างบะลังคังเค็งมาเด้ ตอนนี้นี่เบิ่งติล่ะ แน่นตึ๊บเลย ปุ๋ยรับรวง บ่จำเป็นต้องไปใส่ตามผู้อื่นดอก เอาที่มันเห็นผลก็พอ พ่อใหญ่กานต์ก็จะใส่สูตรนี้ละซุปีบัดนี้ ฮู้แล้วบัดนี้ ใส่สูตรนี้ละซุปี บ่แม่นปุ๋ยระเบิดรวงข้าวเด้ เป็นปุ๋ยรับรวงเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งติล่ะ โอ้ งามพี่น้อง งาม ข้าวนี่ถือว่าเบิ่งติล่ะ เบิ่งข้าว เบิ่งต้นข้าวเฮาฮู้เลยเนาะ ข้าวงามบ่งาม ปุ๋ยดีบ่ดี เบิ่งฮู้เลย นี่ ใบมันก็ใหญ่ ใบมันก็ใหญ่ดีเนาะครับเนาะ เขียวงาม ต้นก็สมบูรณ์ โอ้ ใช้ได้นะครับเนาะ มีความคืบหน้าเข้ามาในส่วนของผู้ที่ยังบ่ทันได้รับเงินไร่ละพันเด้อ ทางกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็ ธ.ก.ส. ได้แจ้งอัปเดตมาแล้ว สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้เงิน หรือว่าเงินยังบ่ทันเข้าบัญชีนั่น ให้ฟ้าวไปติดต่อภายในเดือนกันยานี่เนาะครับเนาะ ภายในเดือนกันยานี่เด้อ อย่าให้มันเกิน 30 กันยา เพิ่นว่าภายในสิ้นเดือนนี่ล่ะ ให้ฟ้าวไปติดต่อเด้อ ผู้ที่ยังบ่ทันได้รับเงิน ไปติดต่อหม่องใดก็ได้ก่อน ไปติดต่อได้เบิดซุหม่องอะล่ะ จะไป ธ.ก.ส. ก่อนก็ได้ มันก็จะได้ฮู้ว่ากรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งรายชื่อมาละบ่ นะครับเนาะ ถ้าเฮาไป ธ.ก.ส. เผื่อบัญชีเฮามีปัญหา อัปเดตบ่ได้ หรือว่าบัญชีเฮาอีหยังอะ โดนอายัดบ่ <laughs> แบบที่ผ่านมา เรื่องราวของการอายัดบัญชีเนาะครับเนาะ เฮาได้โอนเงินเข้า เขาได้โอนเงินเข้าเฮาบ่ มีปัญหาเรื่องเงินบ่ แล้วก็เลขบัญชีเฮาถูกต้องบ่ หรือว่าบัญชีเฮาหมดอายุบ่ เนี่ย เฮาต้องไปติดต่อ ธ.ก.ส. ซะก่อน ถ้าหากว่า ธ.ก.ส. ยืนยันว่ายังบ่ทันได้รับการยืนยันจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มา เฮาค่อยไปกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนาะครับเนาะ ไปที่กรมส่งเสริมการเกษตรว่าเพิ่นได้ส่ง เป็นหยังคือบ่ได้ส่งรายชื่อเฮา อาจจะติดเรื่องการเซ็นยืนยันประชาคม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะแปลงนา หรือว่าอาจจะเป็นเพราะ 1 2 3 4 ก็ว่าไป เหตุผลต่างๆ นานา เพิ่นก็จะตอบเฮาได้เนาะครับเนาะ เฮาก็จะได้ไปฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำ บางทีมันตกหลั่น มันก็จะถือว่าตกค้างตกหล่นไป บางเทื่อบางทีเจ้าหน้าที่มันก็เฮ็ดผิดพลาดคือกันพี่น้อง คนเฮาก็เป็นคนคือกันนั่นล่ะ มันมีความผิดพลาดเบิดนั่นล่ะ มาเบิ่งรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับเอกสารที่ทางเกษตรกับ ธ.ก.ส. ร่วมมือกันอัปเดต แล้วก็แจ้งเกี่ยวกับปัญหาเงินไร่ละพันมาให้เบิ่งพี่น้อง ฟ้าวไปเด้อ เพิ่นแจ้งมาแล้วเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งรายละเอียด มาเบิ่งรายละเอียดเอกสารกัน อัปเดตไร่ละ 1,000 บาท เกษตรกรไม่ได้รับเงิน เร่งตรวจสอบก่อน 30 กันยา 68 นี่ มันเป็นเพราะอิหยังถึงบ่ได้ บ่ได้กับเขา เป็นเพราะรายชื่อตกหล่นบ่ หรือว่ามันบ่มีเลย นั่น อัปเดตไร่ละ 1,000 บาท กรมส่งเสริมการเกษตรแนะเกษตรกรไม่ได้รับเงิน เร่งตรวจสอบก่อน 30 กันยาเด้อ 68 นี้ ตรวจสอบได้ที่นี่ ก็คือเดี๋ยวจะมีแนวทางช่องทางในการตรวจสอบเนาะครับเนาะ ให้ไปเข้าอินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าไปที่ฟาร์มบุ๊กแน่หยังแน่หั่นละเนาะครับเนาะ นายพีรพันธ์ คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร กล่าวว่า ความคืบหน้าการส่งข้อมูลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือว่า ธ.ก.ส. ข้อมูล ณ วันที่ 15 กันยายน 2568 รายละเอียดดังนี้ สนับสนุนโครงการ นี่ชื่อเต็มของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เงินไร่ละพันนะ โครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดส่งข้อมูลให้กับ ธ.ก.ส. แล้วจำนวน 845,122 ครัวเรือน 2568 โดย ธ.ก.ส. ได้เริ่มทยอยจ่ายเงินตามรอบการโอนเงินแล้ว และในวันที่ 15 กันยายนนี้ 15 กันยา 2568 นี้ จะส่งเพิ่มอีกจำนวน 4,779 ครัวเรือน อันนี้สำหรับข้าวนาปังเนาะครับเนาะ 4,779 นี่ ข้อมูลคงเหลือเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องและดำเนินการอย่างรัดกุม ส่วนเกษตรกรที่ทำนาปรังและตรวจเช็คสถานะแล้วพบว่าไม่ได้รับเงิน ขอให้ตรวจสอบและติดตามแก้ไขก่อนสิ้นสุดโครงการ 30 กันยายนนี้ 2568 นี้ ก็คืออันนี้น่าจะเป็นข้าวนาปรังเนาะครับนะ ข้าวนาปรัง เฉพาะข้าวนาปรังนี่ต้องเร่งตรวจสอบก่อน 30 กันยา แต่ว่าบ่ว่าข้าวนาปรังแล้วก็ข้าวนาปีนี่ พ่อใหญ่กานต์อยากให้เกษตรกรที่ยังบ่ทันได้รับเงินไร่ละพันเนาะ เข้าไปตรวจสอบเลย เข้าไปตรวจสอบเลยอะเนาะ บ่ต้องไปรอดอก มันจะได้เร็วเนาะครับนะ มันจะได้กับหมู่ เพราะว่าถ้าผิดพลาดมาบ่ได้มานี่ มันยากเด้ มันยากเนาะครับเนาะ กว่าจะรอหั่นรอนี่ กว่าจะดำเนินการ แฮ่งโดนไปก็แฮ่งช้าเด้อพี่น้องเด้อ แฮ่งโดนไปก็มันก็จะยิ่งช้าลงเนาะครับเนาะ ในส่วนของโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปี 2568/69 เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดข้อมูลส่งให้ ธ.ก.ส. แล้วจำนวน 1,820,015 ครัวเรือน โดย ธ.ก.ส. ได้เริ่มทยอยจ่ายเงินตามรอบการโอนเงินแล้ว และในวันที่ 15 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ส่งเพิ่มเติมอีกประมาณ 1.57 ล้านครัวเรือน รวมแล้วกว่า 3.39 ล้านครัวเรือนแล้ว คิดเป็นร้อยละ 73.20% ของโครงการ และร้อยละ 74.43 ของจำนวนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ก็ถือว่ากายครึ่งแล้วเนาะ กายครึ่งแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็ยังตกค้างอีกบักหลายหนึ่งเด้อนี่ ยังตกค้างอีกบักหลายหนึ่งเด้อ 4.6 ล้านครัวเรือน 4.7 ล้านครัวเรือนบ่เด้ เหลืออีกเป็นล้านพุ้นนะพี่น้อง สำหรับเกษตรกรที่ยังคงเหลือตามเป้าหมายโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปี 2568/69 ประมาณ 1.7 ล้านครัวเรือน อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบตามคู่มือการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2568/69 นะ เหลืออีก 1.7 ล้านครัวเรือนบ่ได้พี่น้องเด้อนี่ ฟ้าวไปตรวจสอบเด้อ การปิดประกาศประชาคม การประชาคมโดยเกษตรกรจะต้องลงลายมือชื่อรับรองการประชาคมทุกครั้ง เพื่อรับรองข้อมูลของตนเอง ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จแล้ว กรมส่งเสริมการเกษตรจะตรวจสอบตามความถูกต้อง และตัดยอดตามรอบการรวบรวมข้อมูลเดือนละสองครั้ง จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการนั่น เพราะฉะนั้นเนี่ย บางเทื่อบางทีอย่างหมู่บ้านเฮานี่มันได้กันเบิดแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้จังซี่นี่ บางเทื่อเพิ่นให้มาประชาคมเพื่อที่จะให้เซ็นยืนยันล่ะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้วประกาศอีกก็บ่ไปบัดนี้ ก็บ่มี อาจจะบ่อยู่บ้านแน่ อาจจะไปหั่นไปนี่แน่ หาโตบ่พบบัดนี้ เพิ่นก็เลยส่งก่อน เฮาก็บ่ได้เงินละบัดนี้ พอเฮาบ่ได้เงินมา หมู่ได้เบิด ฮ้อนใจแล้วบัดนี้ ฟ้าวมาก็ต้องไปเซ็นทีหลัง ตกรอบแล้วพี่น้อง ตกหล่นเด้อ มาเบิ่งเอกสารต่อ ทั้งนี้ช่วงการเพาะปลูกข้าวนาปี ปี 2568/69 ของไทย จะอยู่ในช่วงเดือนเมษาถึงตุลา 2568 ซึ่งแตกต่างกับสภาพพื้นที่และสภาพภูมิอากาศ และสำหรับภาคใต้ 9 จังหวัด ช่วงการเพาะปลูกข้าวนาปี ปี 2568/69 ของไทย จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนา 2568 2568 ถึงกุมภาพันธ์ 2569 ดังนั้นข้อมูลเกษตรกรจะทยอยส่งให้กับ ธ.ก.ส. จนถึงเดือนสิงหาคม 2569 ตามรอบการเพาะปลูกของเกษตรกร นี่ไปฮอดเดือนสิงหา 2569 พุ้นละเนาะครับเนาะ ด้วยเหตุผลข้างต้น จากนั้น ธ.ก.ส. จะดำเนินการตรวจสอบและโอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการในเดือนกันยายน 2569 ยังมีเวลาอีกโดนเติบอยู่ แต่ว่าคนที่บ่เดือดร้อนเพิ่นก็บ่ไปง่ายแล้วเนาะ บ่เดือดร้อนเรื่องเงิน อาจจะรอไปเดือนหน้า เพราะว่าช่วงนี้คนมันหลาย อาจจะไปเดือนหน้าก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่า โอ้ย อย่างพ่อใหญ่กานต์รอบ่ได้แล้ว มันโดนโพดเว้ยเนาะ หมู่ได้ก็แฮ่งอยากได้กับหมู่พุ้นแล้ว นายพีรพันธ์กล่าวเสริมว่าเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ภาคใต้ 9 จังหวัดช่วงการเพาะปลูกข้าวนาปี 2568/69 จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนา 2568 ถึงกุมภา 2569 เกษตรกรหลังจากการเพาะปลูก 10 ถึง 60 วัน ให้สามารถดำเนินการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ขอเน้นย้ำ เกษตรกรที่แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว ให้ตรวจสอบและลงชื่อในแบบติดประกาศและหรือเข้าร่วมลงชื่อในการประชาคม เนื่องจากเกษตรกรต้องรับรองข้อมูลของตนเอง หากไม่ลงลายชื่อมือ จะถือว่าไม่ผ่านการตรวจสอบและข้อมูลจะไม่ถูกส่งเข้าร่วมโครงการ นายพีรพันธ์ระบุ เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและสถานะการเข้าร่วมโครงการได้ที่สำนักงานเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอที่แจ้งขึ้นทะเบียน นี่ไปเด้อ ไปพุ้นละ มันจะแน่นอนเนาะครับเนาะ แอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กนี่ก็บ่มีคำตอบให้เฮาง่ายเด้ ถ้าไปอันดับแรกนี่ก็คือพุ้นน่ะ หม่องอันแรกก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอล่ะ มันจะมีคำตอบให้เฮา บางเทื่อบางที่ต้องการเอกสารนั่นนี่นั่น เฮาก็จะได้เตรียมไปให้มันเรียบร้อยไปเลยนั่นน่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเว็บไซต์เนาะ เว็บไซต์สำหรับการโอนเงินของ ธ.ก.ส. ว่า ธ.ก.ส. โอนเงินหรือยัง ยังบ่ครบบ่ หรือว่าจั่งใดเนี่ยนะครับ เว็บไซต์ของหลายๆ หลายๆ เว็บไซต์ของธนาคารนั่นล่ะพี่น้อง ของธนาคารเนาะเขาเนาะ บริการไลน์ก็มี ของธนาคาร ธ.ก.ส. นั่น สามารถตรวจสอบได้ แค่แอดไลน์ไปเนาะครับเนาะ ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้อง และโปรดระมัดระวังมั่นใจว่าไม่มีการตัดสิทธิ์โดยไม่เป็นธรรม กรมส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบข้าราชการ ราชการทุกประการ เพื่อรักษาความเป็นธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้ ในส่วนของเอกสารรายละเอียดต่างๆ ที่พ่อใหญ่กานต์ได้ลงไว้ให้ ก็ให้ปฏิบัติตามนั้นเด้อเกษตรกรชาวนาเฮา ในส่วนของที่มีปัญหาเรื่องเอกสารทะเบียน การขึ้นทะเบียนก็ไปที่เกษตรอำเภอเนาะครับเนาะ ในส่วนของถ้าอยากฮู้ข้อมูลเบื้องต้นก็ไปเช็คข้อมูลฟาร์มบุ๊กว่าเป็นจั่งใด ข้อมูลเบื้องต้นเนาะครับเนาะ เพื่อถ้ามันเล็กๆน้อยๆว่าไอ้เปิ้นประชาคมแล้วละบ่ เอกสารเฮามั่นใจว่าเฮาถูกต้อง เฮาก็ไปเช็คในฟาร์มบุ๊ก มันก็จะขึ้นว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วนั่นนะ ก็รอส่งในส่วนของ ธ.ก.ส. รอบต่อไป อันนั้นน่ะโอเค บ่ต้องไปก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่ามีปัญหามันบ่ขึ้นอีหยังเลยจั่งซี้เนี่ย ฟ้าวไป ฟ้าวไป หรือว่าในส่วนของฟาร์มบุ๊กขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ่ได้เงินกับเขานี่ อันนี้ก็ต้องไป ธ.ก.ส. เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็บอกให้เฮาแล้วเนาะ ให้เฮาไป เฮาก็ต้องไปละ เงินของเฮา สิทธิประโยชน์ของเฮาเนาะครับเนาะ ก็ต้องไป ไปเอาเงินแหม เอ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ